ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
听众您好 สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะในเรื่องของการพูดโทรศัพท์ค่ะ คราวก่อนๆเราได้รู้จักสำนวนพื้นฐานที่ใช้ในการพูดโทรศัพท์ไปบ้างแล้ว วันนี้เราจะมารู้จักเพิ่มเติม ตลอดจนรู้จักคำการพูดคำว่าขอโทษ และคำว่าไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร ก่อนอื่นเลยนะคะ เรียนคำศัพท์ก่อน แต่ก่อนนะคะเราได้รู้จักคำว่าเจีย เจีย J I A J I A เครื่องหมายบานเหนือตัว A นะคะ ที่แปลว่าบ้าน ทีนี้ชีวิตเราก็คงไม่ได้อยู่ที่บ้านอย่างเดียว บางครั้งก็คงมีการโทรศัพท์ไปที่บริษัทที่ทำงานเราบ้างนะคะ คำว่าบริษัทนะคะ ออกเสียงว่า กงซือกงซือกงซือ G O N G S I G O N G S I นะคะ มีเครื่องหมายบาร์นะคะ เหนือตัว O กับเหนือตัว I นะคะกงซือกงซือแปลว่า บริษัทนะคะ อันนี้ก็คือคำว่ากงสีนะคะ ในภาษาแต้จิ๋วนั่นเองคำว่ากงซือนะคะ บริษัท คำนี้ก็เป็นคำที่จำเป็นนะคะ เพราะเราจะเห็นกันค่อนข้างมาก มีที่ใช้ค่อนข้างมากนะคะ คำว่าโทรศัพท์ซึ่งเป็นคำนาม เราเคยรู้จักกันมาแล้วในการถามชื่อที่อยู่แล้วก็โทรศัพท์นะคะ ในครั้งก่อนๆหน้านู้นนะคะ ไม่ทราบว่ายังจำกันได้หรือเปล่าคำว่าเตี้ยนฮว่า เตี้ยนฮว่านะคะ แปลว่าโทรศัพท์ D I A N S U A นะคะ D I A N S U A เครื่องหมายโทนะคะ โทจีนเหนือตัว A กับเหนือตัว A นะคะสองอันเลยนะคะ เตี้ยนฮว่า เตี้ยนฮว่าแปลว่า โทรศัพท์ อันนี้เป็นโทรศัพท์ที่เป็นคำนามใช่ไหมคะ โทรศัพท์ ทีนี้ถ้าโทรศัพท์ที่มีความหมายเป็นกริยานะคะ คือการโทรศัพท์ไปถึงคนเนี่ยค่ะ โทรศัพท์ อันนี้จะไม่ใช้คำว่าเตี้ยนฮว่าเฉยๆแล้วนะคะ จะมีกริยาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ คือคำว่า ตาเตี้ยนฮว่า ตาเตี้ยนฮว่า คำว่าตานะคะ D A D A ตัว V นะคะ เครื่องหมายตัว V นะคะ เหนือตัว A นะคะ ตา ตาก็คือคำว่าตีนะคะ คือพระภาษาแต้จิ๋วนะคะ ตี 我打你ฉันตีเธอ นะคะ我打你ฉันตีเธอนะคะแต่ตาตัวนี้เนี่ยเป็นกริยาที่มีที่ใช้ค่อนข้างจะกว้างนะคะ บางทีไปใช้ไม่ได้มีความหมายว่าตีอย่างเดียว เอามาใช้ต่อคำว่าโทรศัพท์นะคะตาเตี้ยนว่า ตาเตี้ยนว่า อันนี้จะเป็นโทรศัพท์ที่เป็นคำกริยาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ตาเตี้ยนว่านะคะเป็นคำกริยาขึ้นมา บางครั้งเราโทรศัพท์ไปหาคนก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องโทรถูกเสมอไป ไม่จำเป็นว่าต้องโทรถูกเสมอไปบางทีอาจจะโทรผิดบ้างนะคะ เราโทรจะโทรไปที่นี่ปรากฏว่าไม่ใช่โทรไปผิดที่ คำว่าผิดเนี่ยนะคะ CUO ค่ะ CUO เครื่องหมายโทจีเหนือตัว O นะคะ เครื่องหมายโทจีเหนือตัว O CUO อ่านออกเสียงว่าชั่ว ชั่ว ชั่ว ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเอาตัว C นี่เวลาจะออกเสียงก็คือเอาลิ้นนะคะมาแตะไว้หลังฟันบนนะคะ ชั่ว ชั่ว นะคะแปลว่าผิด ถ้าเราบอกว่าเราโทรผิด โทรผิด แล้วก็เอากริยาที่คำว่าตาเนี่ยนะคะเอามาเฉพาะคำว่า ตาไม่ต้องเอามาว่าตาเตี้ยนว่าชั่วอันนี้ไม่ใช่นะคะ เราแค่ยกกริยาตัวนั้นมาว่าตา กับคำว่าชั่วมาติดกันนะคะ ตาชั่วก็แปลว่าโทรผิดค่ะ ตาชั่วโทรผิด ฉันโทรผิดแล้วฉันโทรผิดแล้วว่าตาชั่วเหรอเหรอเหรอคือแล้วนะคะแล้วว่าตาชั่วเหรอฉันโทรผิดแล้ว นะคะ เวลาเราโทรผิดโดยมากเราก็ต้องขอโทษเขาใช่ไหมคะขอโทษ การขอโทษอันนี้ใช้ได้ค่อนข้างกว้างขวางนะคะเช่นเราไปชนคนอาจจะขอโทษเขาหรือเราทำให้เขารู้สึกไม่ดีหรือไม่สบายใจ อะไรก็แล้วแต่ เราก็จะมักจะต้องใช้คำขอโทษคำขอโทษนี่ภาษาจีนก็ออกเสียงว่าตุ้ยปุฉี ตุ้ยปุฉี ตุ้ยนะคะคือ DUI DUI นะคะเครื่องหมายโทจีนเหนือตัว I นะคะ ปู้ก็คือปู้ที่แปลว่าไม่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอ่านออกเสียงเป็นเสียงเบาซะนะคะ ปู้ bu ปู้นะคะออกเป็นเสียงเบาซะไม่ใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์นะคะ ฉี่คือ qi ค่ะ qi แล้วก็เครื่องหมายตัว v นะคะเหนือตัว i ตุ้ยปุฉีแปลว่าขอโทษ คำว่าชั่วแปลว่าผิดคำว่าถูกก็คือคำว่าตุ้ยเนี่ยแหละค่ะคำว่าตุ้ยตัวนี้อยู่คำเดียวโดดๆนะคะแปลว่าถูก ไม่ ถูกไม่ขึ้นนะคะอันนี้ฉี่แปลว่าขึ้นนะคะวิธีการจำง่ายๆถูกไม่ขึ้นก็แปลว่าเราทำผิดเนี่ยแหละค่ะตุ้ยปุฉีขอโทษนะคะขอโทษ เวลาได้ยินคำคนพูดนะคะว่า ขอโทษออกมาเราก็มักจะตอบเข้าไปว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากหรือว่าไม่ต้องไปใส่ใจใช่ไหมคะ คำนี้นะคะคือคำว่า没关系没关系M E I เหมเหมที่แปลว่าไม่เนี่ยแหละค่ะเหมโหยแปลว่าไม่มีใช่ไหมคะเหมกว้านสิแปลว่าไม่เป็นไรเหม M E I ตัว E นะคะเหนือตัว E มีเครื่องหมายจัตวาจีนนะคะเหมกว้านสิกว้านสิ G U A N X I G U A N X I กว้านนะคะตัว A นะคะตรงตัว A ที่คำว่ากว้าน มีเครื่องหมายบาร์นะคะ กว้านสิ ส่วนตัว C ตัวนั้นเป็นเสียงเบานะคะเป็นเสียงเบา เราจะไม่ออกเต็มๆเสียงถ้าออกเต็มๆเสียงมันจะเป็นกวนซี่นะคะกวนซี่ XI แล้วก็เป็นเสียงโทจีนนะคะในตัว I แต่ในที่นี้ต้องออกเป็นเสียงเบานะคะว่ากวนสิกวนสิ เหมกวนสิ ถ้าท่านไปพบกับคนไต้หวันนะคะเขาอาจจะออกเสียงเต็มๆมาก็ได้นะคะเป็นเหมกวนซีเหมกวนซีบ้างหรือเหมกวนซี่เหมกวนซี่อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ แต่ถ้าเป็นคนจีนแดงหรือว่าตามกฎแล้วเนี่ยคำนี้จะต้องออกเสียงเป็นเสียงเบานะคะเป็น เหมกวนสิ เหมกวนสิไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอันนี้นะคะใช้ตอบเมื่อได้รับคำขอโทษ หรือว่าใช้เมื่อต้องการปลอบโยนผู้ฟัง ซึ่งอยู่ในอารมณ์ที่กังวล รู้สึกผิด รู้สึกเสียดาย อันนี้เป็นการตอบทำนองว่าไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลไป หรือไม่ต้องใส่ใจ นะคะ สามารถใช้อีกอย่างหนึ่งนอกจากเหมกวนซีจะใช้คำว่าเหมเฉินมะก็ได้คำว่าเฉินมะที่เราเรียนไปแล้วนะคะแปลว่า อะไรค่ะแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรก็คือเหมเฉินมะเหมเฉินมะไม่มีอะไร สองอันนี้นะคะใช้เหมือนกันนะคะคือไม่เป็นไรในกรณีที่มีคนเขาขอโทษเราหรือว่าเราต้องการปลอบโยนคนอื่น ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้จะแตกต่างกันนะคะกับคำว่าปูเคอฉี ปูเคอฉี ที่เราเรียนในครั้งที่13ปูเคอฉีนั่นคือไม่ต้องเกรงใจ อันนั้นใช้นะคะเมื่อมีคนขอบคุณเรามา ภาษาไทยเราอาจจะพูดว่าไม่เป็นไรเหมือนกันขอบคุณครับไม่เป็นไรครับอันนี้อาจจะเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ภาษาจีนอันนี้แยกกันเด็ดขาดนะคะ ปูเคอฉีคือไม่ต้องเกรงใจใช้ตอบรับเมื่อมีคนขอบคุณ ถ้า เหมกวนสิหรือเหมเฉินมะ คือไม่เป็นไรใช้ตอบรับเมื่อมีคนขอโทษนะคะ ต้องแยกให้เด็ดขาดนะคะ คำต่อไปกับคำว่า sure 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 นะคะสังเกตดูนะคะว่าดิฉันออกเสียงสองครั้งหลังมีการม้วนลิ้นขึ้นไปนะคะ sure แปลว่าเรื่องหรือธุระ เรื่องหรือธุระ S H I R S H I R นะคะ คำนี้ถ้าออกเสียงนะคะแค่ shi ก็มักจะออกเสียงว่าชื่อใช่ไหมคะชื่อชื่อ ที่เราเติมตัว r เข้าไป ตรงนี้ตัวเสียงตัว ชื่อสระอือนี่ค่ะจะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงสระเออนะคะเป็น sure sure แปลว่าเรื่องหรือธุระ sure เรื่องหรือธุระนะคะถ้าท่านออกเสียงคำนี้ลำบากนะคะก็ออกเป็นชื่อก็ได้นะคะชื่อเฉยๆแต่จริงๆแล้วคนไทยจะออกเสียงนี้ได้อย่างไม่ลำบากนักคือแค่ม้วนลิ้นขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะ sure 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 เรื่องหรือธุระถ้าเราถามเขาว่า มีเรื่องอะไรไหม มีเรื่องอะไรไหมมีธุระอะไรไหมเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้คำว่า นินคุณนะคะหนิน หรือท่านเนี่ยค่ะโยมี什么什么แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ 事儿事儿แปลว่าธุระหรือเรื่อง您有什么事儿吗您有什么事儿吗什么事儿เรื่องอะไรธุระอะไร นะคะ您有什么事儿吗คุณมีธุระอะไรไหมนะคะใช้ถามได้นะคะ ในสำหรับในครั้งนี้นะคะเราก็จะมีชื่อเฉพาะ เพิ่มมาหนึ่งชื่อนะคะเป็นชื่อบริษัท เป็นชื่อบริษัทอันนี้ก็ไม่ต้องไปท่องมันหรอกนะคะ ก็ดิฉันก็ขอยืมชื่อมาว่าชื่อบริษัทลมตะวันออก นะคะ คือบริษัทตงเฟิงกงซือตงเฟิงกงซือ ตงก็คือคำว่าตังภาษาแต้จิ๋วเนี่ยค่ะแปลว่าตะวันออก เฟิงเฟิงก็คือคำว่าห่วงภาษาแต้จิ๋วเนี่ยแหละค่ะ ห่วงคือลมใช่ไหมคะลมตะวันออก ตงเฟิงตงเฟิงกงซือก็อันนี้เป็นชื่อบริษัทสมมุติของเรานะคะ ตงก็คือ D O N G ตง D O N G เฟิงก็คือ F E N G F E N G เหนือตัว O กับเหนือตัว E ก็มีเครื่องหมายบาร์นะคะ คือวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งเสียงตรีเนี่ยแหละค่ะ ตงเฟิงกงซือ เป็นชื่อบริษัทของเรานะคะ ทบทวนคำศัพท์อีกครั้งนะคะออกเสียงไปพร้อมๆกับดิฉันได้นะคะในครั้งที่สอง公司公司打打打电话打电话错错打错打错对不起对不起没关系没关系事儿事儿东风公司东风公司คราวนี้เรามารู้จักสำนวนนะคะที่ใช้บ่อย บางครั้งเวลาเราโทรไปหานะคะโทรไปหาที่ใดที่หนึ่งเนี่ย เรามักก็จะถามก่อนนะคะว่าที่นั่นบริษัทนั้นบริษัทนี้ใช่ไหมที่นั่นบ้านของคุณจางคุณหลี่ใช่ไหม คือถามว่าที่เราโทรไปนะคะเป็นสถานที่ไหน ก็จะใช้อย่างนี้เลยนะคะว่าเวยฮัลโหล ชื่อแล้วก็ตามด้วยสถานที่นะคะชื่อสถานที่แล้วก็ถามว่ามา มานะคะฮัลโหลที่นั่นจุดๆใช่ไหมฮัลโหลที่นั่น คำว่าที่นั่นนี่เราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะฮัลโหลเป็นจุดๆใช่ไหมคือจุดๆใช่ไหม อันนี้บริษัทของเราคือบริษัทตงเฟิงใช่ไหมคะ ตงเฟิงกงซืออันนี้ก็เป็นเวยชื่อตงเฟิงกงซือมา เวยชื่อตงเฟิงกงซือมา ฮัลโหลที่นั่นบริษัทตงเฟิงใช่ไหมคะ ที่นั่นบริษัท ตงเฟิงใช่ไหมคะ ชื่อจุดๆมานะคะ เป็นจุดๆใช่ไหมอันนี้ตามด้วยสถานที่ไปเลยนะคะ ปรากฏว่า ถ้าเราบอกว่า ใช่เราก็จะไปเรียกคนมานะคะว่าต้องการหาใครหรืออะไรยังไงก็ว่าไปนะคะ แต่ในกรณีนี้ เราเป็นคนรับโทรศัพท์ใช่ไหมคะปรากฏว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เราก็จะบอกเขาไปว่าไม่ใช่您打错了您打错了您打错了了คือแล้วคำว่าเหลียวเนี่ยแหละค่ะเหลียวเลี้ยวไล่เลี้ยวไล่เลี้ยวภาษาแต้จิ๋วเนี่ยแหละค่ะ เลอ่านออกเสียงว่าเล le นะคะสั้นๆ您打错了โทรผิดแล้วคุณโทรผิดแล้ว นะคะ อีกสำนวนหนึ่งนะคะบางครั้งเวลาที่ เราจะถามเขาว่าคนนั้นคนนี้ไม่อยู่นะ คุณมีอะไรจะฝากไว้ไหมคุณมีธุระอะไรไหม เราก็มักจะถามนะคะว่า您有什么事儿吗您有什么事儿吗什么事儿ธุระอะไรเรื่องอะไร您คุณ有มีมะคือไหม您有什么事儿吗คุณมีธุระอะไรไหม นะคะ เข้าสู่บทสนทนาของเราเลยนะคะ อันดับแรกนะคะกโทรศัพท์ไป กริ๊งกริ๊งนะคะ โทรศัพท์ไปปุ๊บ พอทางฝ่ายนะคะรับโทรศัพท์ ทางกก็พูดไว้ว่า喂是东风公司吗喂是东风公司吗ฮัลโหลที่นั่นบริษัทตงเฟิงใช่ไหมครับ ฮัลโหลที่นั่นบริษัทตงเฟิงใช่ไหมครับ ปรากฏว่าขอ ไม่ใช่บริษัทนี้แล้วค่ะไม่ใช่คนของบริษัทนี้ก็บอกว่า不是您打错了不是您打错了不หรือปู้นี่คือไม่ใช่ไหมคะชื่อแปลว่าใช่不是ก็คือ
ที่นี่
ไม่ใช่
สถานีวิทยุศึกษา
您打错了คุณ
สำนักงานกศน.
โทรผิดแล้วคุณโทรผิดแล้ว
กระทรวงศึกษาธิการ
กนะคะก็ขอโทษเขาว่า对不起对不起对不起นะคะ ขอเขาบอกว่าไม่เป็นไร没关系没关系ขอนะคะอาจจะพูดว่า没什么没什么ก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่เป็นไร กก็ต่อโทรศัพท์ใหม่อีกครั้งนะคะกริ๊งกริ๊งไป คราวนี้ คอนะคะ ก็ยกหูคนนี้เป็นฝ่ายยกหูขึ้นก่อนนะคะแล้วก็พูดก่อนนะคะว่า ฮัลโหลคุณต้องการหาใครคุณต้องการหาใครคำนี้เราเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะว่า ต้องการหาใครคือต้องการเรียนสายใคร喂您找谁喂您找谁ฮัลโหลคุณต้องการหาใครฮัลโหลคุณต้องการหาใคร กก็บอกว่า请问赵先生在吗请问赵先生在吗请问คือขอถามว่า อยากทราบว่า เจ้าเซียนเฉิง เจ้า Z เจ้า Z H A O Z H A O เสียงโทจีนนะคะเหนือตัว A อันนี้ก็คือแซเตียวที่เราได้เรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะคุณเจ้าจื่อเก้า เจ้าเซียนเฉิงก็คือคุณเจ้า อยู่ไหมอยู่ไหม在吗请问赵先生在吗ขอถามว่าอยากทราบว่าคุณเจ้าอยู่ไหมอยู่ไหมนะคะ ปรากฏว่าเขาไม่อยู่ คำว่าเขาไม่อยู่เขาคือท่าใช่ไหมคะท่า คำว่าอยู่คือ ใจ ใจ ไม่คือ ปู้หรือว่าปู เพราะฉะนั้นเราก็เรียนง่ายๆเลยนะคะว่าถ้าปูใจ ถ้าปูใจ เขาไม่อยู่ อันนี้เรียงตรงตัวเลยนะคะ ถ้าปูใจ ทีนี้ฝ่ายคอนะคะซึ่งบอกไปแล้วว่าเขาไม่อยู่ ก็อาจจะอยากถามนะคะว่ามีอะไรจะฝากไว้ไหมอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็ถามว่า您有什么事吗您有什么事吗คุณมีเรื่องอะไรไหมคุณมีเรื่องอะไรไหม什么事什么事什么อะไร事แปลว่าเรื่องสังเกตนะคะว่าภาษาจีนเอาคำที่เป็นคำนามหลักไว้ข้างหลังคำว่า事ไว้ข้างหลัง เอา什么什么ซึ่งเป็นคำ ขยายแต่ที่เป็นส่วนขยายเนี่ยค่ะก็เอามาไว้ข้างหน้า什么事เรื่องอะไรก็จะกลับกันกับภาษาไทยนะคะแต่จะไปคล้ายคลึงกับโครงสร้างไวยากรณ์แบบภาษาอังกฤษนะคะ ถ้า不在您有什么事吗เขาไม่อยู่คุณมีธุระอะไรไหม ถ้ามีนะคะก็จะบอกไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการจะบอกก็อาจจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะโทรใหม่หรือยังไงก็ว่าไปนะคะแล้วก็จะวางหูกัน นะคะ มาทวนอีกครั้งค่ะบทสนทนา喂，是东风公司吗？喂，是东风公司吗？不是，您打错了。不是，您打错了。对不起，对不起。没关系，没关系。ก็โทรศัพท์มาอีกครั้งค่ะขอรับขอพูดก่อน喂，您找谁？喂，您找谁？请问赵先生在吗？请问赵先生在吗？他不在，您有什么事儿吗？他不在，您有什么事儿吗？คราวนี้นะคะท่านผู้ฟังพูดไป พร้อมกับดิฉันนะคะคราวนี้ดิฉันจะพูดครั้งแรกและท่านผู้ฟังพูดนะคะ ในครั้งที่สองนะคะ喂，是东风公司吗？ค่ะพูดพร้อมดิฉันเลยค่ะ喂，是东风公司吗？不是，您打错了。不是，您打错了。对不起，对不起。没关系，没关系。โทรศัพท์มาอีกครั้งค่ะ喂，您找谁？喂，您找谁？请问赵先生在吗？请问赵先生在吗？他不在，您有什么事吗？他不在，您有什么事吗？ค่ะ สำหรับเรื่องของการออกเสียงนะคะท่านผู้ฟังหลายท่านได้เขียนจดหมายเข้ามาถามเรื่องของการออกเสียงซึ่งค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะอันนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกฝนกันไปนะคะวันนี้เรามาทบทวนกันอีกนิดนึงนะคะถึงเสียงที่ออกยาก คือเสียง Z C นะคะ S เสียงแรกเลยนะคะเสียง Z เสียง Z C S เนี่ยถ้าเราแปลเป็นไทยๆเราก็จะบอกว่าเป็นเสียงจอจานชอช้างซอโซ่ จอจานชอช้างซอโซ่ ในส่วนของเสียง S เนี่ยค่ะซอโซ่อันนี้จะเหมือนกันกับของไทยแต่เสียง Z กับเสียง C แม้ว่าเราจะบอกว่าเป็นเสียงจอจานกับชอช้างแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนะคะ คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาลิ้นขึ้นมาแตะไว้หลังฟันบนค่ะ มีการกักมีการเสียดของลมก่อนที่จะปล่อยออกนะคะ เรามาออกเสียงตามดิฉันเลยนะคะ ZI กับ CI ซือ ซือ จือ อันนี้คือเสียง ZI นะคะ เราเคยเจอคำที่มีเสียงนี้มาแล้วหลายคำนะคะ อย่างคำว่าใจที่แปลว่าอยู่นะคะ อยู่ไหมใจมะ ZAI ใจ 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 อย่างคำว่าใจเจียนใจเจียน นะคะ ที่เรารู้จักกันนะคะว่าลาก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ใจเจียนใจก็จะเป็นเสียงนี้นะคะ ใจเจียน ใจเจียน อันนี้ที่จริงแล้วเป็นเสียงที่ออกไม่ได้ยากนักนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความยากลำบากในการฝึกฝนในช่วงแรกๆนะคะ ใจเจียนใจเจียน อีกเสียงหนึ่งนะคะคือเสียง C เสียง C ในคำว่าชั่ว ชั่วเนี่ยแหละค่ะ เสียง C ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ คือก็เอา ลิ้นนะคะขึ้นไปแตะไว้หลังฟันบนนะคะ แล้วมีการกักของเสียงนะคะ เหมือนเราเอาลิ้นไปแตะไว้แล้วเวลาเราออกเสียงนะคะเราก็ถอนลิ้นหนึ่งกลับมาเร็วๆอันนี้เหมือนวิธีการออกนะคะเหมือนกับเสียง Z ซือ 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 错错错错您打错了您打错了您打错了นะคะ อันนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะคะต้องไปฝึกๆนะคะ สำหรับสำนวนที่อยากจะให้จำในบทนี้ก็คือคำว่าตุ้ยปุฉีกับหมีกว้านสี หมีกว้านสีซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ตุ้ยปุฉีกับหมีกว้านสี อยากจะให้ฝึกนิดนึงเพราะว่าเป็นคำที่ใช้ได้บ่อย เหมือนกับคำว่าปูเคอฉีนี่แหละค่ะเป็นสำนวนที่ใช้บ่อยเชี่ยเสียใช้กับปูเคอฉี ตุ้ยปุฉีใช้กับเหมยกว้านสี นะคะเชี่ยเสียคือคำว่าขอบคุณอันนี้ใช้กับ เวลาผู้มีการควรพูดขอบคุณมาแล้วให้ตอบว่า ปูเคอฉี ปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ ปู bu เสียงสองนะคะ คือเสียงจัตวาจีนนะคะในตัว u ปู เคอฉี ki ke นะคะ ke qi ke qi เหนือตัว e นะคะมีเสียงโทจีนนะคะปูเคอฉี เคอฉีคือคำว่าเกรงใจนะคะปูเคอฉีคือไม่ต้องเกรงใจใช้ตอบเมื่อมีคนขอบคุณเรามาว่าเชี่ยเสีย เชี่ยเสียแล้วเราก็ตอบว่า ปูเคอฉี อันนี้แทรกนิดนึงนะคะสำหรับคำว่าเชี่ยเสีย เชี่ยเสีย เป็นเสียงที่ออกค่อนข้างจะยาก ค่อนข้างจะยาก คือมันไม่คล้ายคลึงกับเสียงสระเอียไทยซะทีเดียวนะคะ จะเป็นเสียงที่ อยู่กลางๆ เสียงสระเอียไทยจะเป็นเสียงที่กลางๆระหว่างเสียงเอกับเสียงเอียของจีน เสียงเอียของจีนคือเสียง ia ใช่ไหมคะ แล้วเสียง ie อันนั้นก็จะเป็นเสียงเอเอ สำหรับสระเอียไทยเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะออกเสียงทั้งสองเสียงนี้เป็นสระเอียไทยได้นะคะ ต้องทำปากให้มันเล็กๆนิดหนึ่งนะคะเสี่ยเสี่ยนะคะเยเยเสี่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 ยขอบคุณค่ะ谢谢您谢谢你谢谢老师นะคะขอบคุณคุณขอบคุณท่านขอบคุณอาจารย์นะคะ谢谢แล้วเราก็ตอบว่า不客气ถ้ามีการพูดว่าตุ้ยปุฉีก็ให้ตอบว่า没关系没关系อันนี้แทรกนิดนึงนะคะเวลาเราโทรศัพท์ไปบางครั้งก็อยู่ในเมืองจีนก็อาจจะได้รับการปฏิบัติอย่างไม่มีมารยาทเท่าไหร่นักบางทีเวลาคนจีนนึกจะวางหูก็ค่อนข้างจะวางหูแล้วอันนี้ที่เราเรียนนะคะก็จะเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างที่เป็นคำพูดที่มีมารยาทคือมีการขอบคุณมีการบอกว่าไม่เป็นไรถ้าท่านไปอยู่เมืองจีนแล้วเวลาท่านโทรศัพท์แล้วเวลาโดนคนจีนเขาตวาดมาว่าตาชั่วเหรอโทรผิดแล้วอันนี้ท่านก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะคือเขาเป็นอย่างนั้นเองตาชั่วเหรอโทรผิดแล้วนะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะบางทีเขาจะไม่มีการมาขอโทษหรือว่ามาบอกว่าไม่เป็นไรอะไรแบบนี้กับเราสำหรับเรื่องของการออกเสียงของตัวอักษรจีนของภาษาจีนนี่ออกยากนิดนึงนะคะเสียง Z เสียง C เราฝึกไปแล้วทีนี้เหลือเสียงที่ยากคือเสียง Z H C H แล้วก็ S H รวมทั้งเสียง R ด้วยอันนี้ต้องค่อยๆฝึกกันไปนะคะทวนอีกครั้งเรื่องเสียง ZH นะคะ ZH ZS อันนี้ต้องเป็นการม้วนลิ้นนะคะม้วนลิ้นขึ้นไปจือจือแล้วออกเสียงจอจานมาแล้วมีจอจานม้วนลิ้นนะคะจือจือ ZH จือจือจืออย่างคำว่าเจ้าเนี่ยแหละค่ะที่เราเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคะว่านิ้นเจ้าเฉยเจ้าต้องม้วนลิ้นนะคะเป็นจือจืออันนี้ออกเสียงไม่ได้ยากนะคะม้วนลิ้นขึ้นไปแล้วลมนะคะจะพ่นออกมาทางกระพุ้งแก้มทั้งสองข้างนะคะจือนิ้นเจ้าเฉยนิ้นเจ้าเฉยนะคะส่งเสียง ch นี่ก็จะทำเสียงคล้ายๆกับเสียง zh นะคะคือม้วนลิ้นขึ้นไปแตะที่เพดานแข็งนะคะแล้วก็ออกเสียงโดยการที่ออกเป็นเสียงชอช้างม้วนลิ้นนะคะมีอากล้ามโดยที่ลมก็จะออกทางกระพุ้งแก้มเหมือนกันนะคะคือเสียงคำว่าชื่ออย่างคำว่าชื่อฟานเนี่ยแหละค่ะชื่อฟานชื่อฟานชื่อฟาน找您找谁นะคะ我吃饭คำพวกนี้แหละค่ะสำหรับเสียง sh อันนี้เป็นเสียงที่ออกยากบางทีครูจีนในเมืองไทยอาจจะให้ออกเป็นเสียงซอโซ่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่สำเนียงของแต่ละที่ซึ่งไม่เหมือนกันทีเดียวสำหรับอันนี้ก็อยากให้ออกเสียงเป็นเสียง sh นะคะคือการม้วนลิ้นขึ้นไปแต่ว่าอาจจะไม่ต้องแตะเพดานแข็งแต่อยู่ใกล้กับเพดานแข็งนะคะแล้วออกเสียงโดยการพ่นลมออกมามากๆนะคะพ่นลมออกมามากๆชื่อ ชื่อ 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 ชื่ออย่างคำว่า 事 ที่แปลว่าเรื่องหรือธุระนี่แหละค่ะ ชื่อ ชื่อ ออกเสียงตรงนี้ให้ชัดก่อนแล้วค่อยม้วนลิ้นเป็นเช่อเช่อ นะคะ ชื่อแล้วก็เช่อเช่อ แค่นี้ก็จะออกเสียงได้นะคะอันนี้ต้องใช้การฝึกฝนนิดนึง สำหรับเสียง R นะคะเสียง R ทำลิ้นเหมือนกับออกเสียง SH แต่ว่าจะมีการสั่นสะเทือนของลิ้นนะคะมีการสั่นสะเทือนของลิ้น อันนี้จะออกยากอย่างคำว่า RI นะคะ RI แล้วก็เป็นเสียงโทจีนนะคะคำว่า日日日日日นะคะ日แปลว่าพระอาทิตย์เนี่ยแหละค่ะ日อันนี้จะออกยากนิดหนึ่งนะคะอันนี้จะต้องค่อยๆฝึกกันไปนะคะแล้วเราจะมาทบทวนกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะใจเจียน1115ถึง21ต่อ330ค่ะต่อ330ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะใจเจียน
ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการกระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์